โอเค วันนี้เราจะ มาแสดงการตีบอสแบบแปลกๆนะ
เสียงหลงด้วย
<laughs> มีแบบว่า ใช้แท็กติกนิดนึงเนื่องจากตายหาไปหลายรอบอะตุยรัวๆ <laughs> เราจะลองวิธีแปลกๆดูนะ นี่ไงตัดเกม
พี่เอกจะอยู่ฝั่งไหน พี่เอกจะอยู่ฝั่งไหน
เขาจะอยู่ฝั่งนี้
โอเคเขาวางแล้วนะ
จัดไป คือทฤษฎีเรานะฮะ คือตอนแรกเรากำแพงมาตั้ง ปรากฏว่า มันก็ ยังขุดออกมาได้นะ แต่รอบนี้เราเอาผนังนี่มากั้น ดูว่ามันขุดได้ไหม ซึ่งอย่างน้อยนะ มันอาจจะเสียเวลาขุดบ้างแหละผมว่า แล้วเราก็ตุยไอ้เช่นนี้ฟรี แล้วถ้ามีคบเพลิงอยู่เว้ย แล้วเวลามันตีมาใช่ไหม ไอ้พวกพิษอะ มันจะไม่ออกมา มันยิงแค่ damage เว้ย แล้วถ้าหลบได้ก็คือจะไม่โดน damage แล้วพิษก็จะไม่ตก เราก็จะไม่โดน damage ยังไงล่ะ ตีฟรี ตีฟรี ไหม พอไหม
พร้อมก็ได้
แป๊บหนึ่ง กิน buff อ่ะ นับ 3 ถึง 1นะ
อ่ะเอา
นับ3 ถึง 1 พอเริ่มปุ๊บเริ่มตี โอเคปะ3 2 1 ไป จับจิตจ้วงแทงครับ จับจิตจ้วงแทงครับจังหวะนี้ จับจิตจ้วงแทง ตีฟรี ตีฟรี
อุ้ยพี่เอกหนูลืมว่าท็อตมัน หนูจะไม่ใช้อันนี้แล้วกัน
ตีฟรีตีฟรีตีฟรี
เฮ้ยมันกัดไม่ได้มันกัดไม่ได้มันกัดไม่ได้ มันกัดไม่ได้โอ้โหตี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  มันหนึ่งนี่ฝั่งเดียวเลยนะ มันเล็งจากเลือดเหรอวะ เอาจริงนี่น่าใช้มีดอะไรนะ แต่ว่าใช้นี่ก็ได้เฮ้ยมันเหลือออกแล้วมันเหลือออกแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว อุ้ยเหี้ย หลบหลบหลบเนี่ยละก็เป็นมันหลุดมาดิ เฮ้ยมัน นี่กำลังหาเรื่องเอาตัวเองนะเนี่ย ก็เปลือกกำลังแตก ตีเขาตีตีเราดิว่า มันไม่ตีเขาเลยเหรอเนี่ย พี่จุ๊บ นี่ตัวหลอกใช่ไหม ตัวหลอกตัวหลอก
ดูหนอนในพวกนั้นนี่ มันพยายามแค่ตายเพื่อจะมาฆ่าพวกเรา แต่มันทำไม่ได้ยังไงล่ะ เพราะเราฉลาดกว่า <laughs> เรียบร้อยตายไปซะไอ้หนอนโง่ <laughs> เฮ้ย เอาอ่ะ วิธีนี้มันก็ได้อยู่นะ เธอแถมรู้สึกฟีลลิ่งเกลียน <laughs> ตายใต้หนอนเชี่ย <laughs> yes
กว่าจะตีได้ตายไปสี่ห้ารอบ
ดูของนี่ แค่เนี้ย
เอ็ได้ปืนครบ
ปืนโคกอีกอันนึง ขอแล้วกันอันนี้
<laughs>
อีสัตว์แล้วมีแค่เนี้ย แค่นี้ ให้กูแค่นี้
รูดรูดรูด
แล้ว แสดงว่ามันสร้างปืนโคกได้นี่มี
หมดแล้ว จริงเหรอ
เธอลองคิดภาพดูนะ ไม่รู้ดิ ต้องไปลองดูปะแล้วของอะ หมดยัง
เอาหมดแล้ว
แป๊บนึง <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเกรียนจริง อันนี้เกรียนจริง บอกเลย ถ้าใช้ตีจากระยะนอกใช่ไหม มันก็จะ ตาย แต่ว่ามันน่าเบื่อ อันนี้มันรู้สึก ได้ฟีลกว่า
พี่เอาอันนี้ไปใส่ไว้ในแท่น หนูให้อันนี้เธอไปใส่ไว้ในแท่นจะได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์ อ่ะเอา
คอนเทนต์นี่ของก็เต็ม
โอ้
<laughs> แป๊บนะ มีทิ้งเลยกัน อ่ะ เอามา ไอ้เฮียโคแค่เสียงก็เท่แล้วครับน้องๆ
เอาไปใส่ที่บ้าน
<laughs> แล้วเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านว้าบว้าบว้าบไม่ลองกดดู นั่นไง เฮ้ย โอเค โอเคอยู่ครับ วาร์ปแล้วก็ มีโหลดหน้าจอเกมก่อน เฮ้ย ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเป็นไง อ่ะ เฮ้ย ใส่ ไปตรงไหนอะตรงนี้อ่ะ
มีอันเดียวที่ยังไม่ใส่
เฮ้ย เชี่ย กระบองหนาไม่ตัด อันนี้แน่ๆ อันนี้แน่ๆ
พี่มันมองตามหนูด้วยอ่ะ
<laughs> อุ๊ย มันมองตามเขาต่างหากอะ
มันมองตามเธอไป
<laughs> เฮ้ย เจ้าปลุกตูดเราคุณหมอ ไงต่อฮะ เราไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตเช่นเจ้ามาก่อน ใช่ไอ้สัตว์ กูก็มือบอลไปเรื่อย มึงเลยพากูมาเนี่ย ครั้งหนึ่ง เคยมีอะไรทำที่นี่ แต่บัดนี้ได้สูญหายไปแล้ว สูญสิ้นไปแล้ว สูญหายไปสิ้น เชี่ยแม่งแปลดีนะ แต่บางทีก็อ่านแล้วมึน เราคงหลับไหลมานาน ชั่ว กาล
ก็กลับเจ้ากัน
ชั่วกับชั่วกัน เราสงสัยว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ
หนูว่ามันเปิดไอ้นี่แน่เลย
เราต้องขออะไรบางอย่างจากเจ้า ไหนลองว่ามาดิ เผื่อให้ได้ จงค้นหายักษาโบราณที่ยังวนเวียนอยู่หลังกำแพงใหญ่ เฮ้ย นี่แกใช่ วัดยักษ์โพ กับยักษ์วัดแจ้งไหม <laughs> อันนั้นฟอก อันนั้นฟอกกำแพงวัดเนี่ย
ยักษ์วัดแจ้งขี้ระแวงตาแดงเขี้ยวโต เฮ้ย ยักษ์วัดโหขี้โมโหตาโตเขี้ยวแดง
ทำลายให้หมด เฮ้ยเอาจริงเหรอ และเก็บวิญญาณของมันหมดมา เฮ้ย ด้วยพลังนั้น เราก็จะคืนสภาพดังเดิมได้ มึงคืนสภาพแล้วมึงทำอะไรต่อ ทำลายโลกป่ะ เพื่อการตอบแทน เจ้าจะได้กลับ ไปยังที่ที่จากมา เอ้าไอสัตว์ มันเป็นความผิดกูอะที่เข้ามา กูเข้าใจแหละมือบอลแต่มึงทวงกูกลับดี มายงมายืมอะไรไม่ให้ไอ้สัตว์ ด้วยพลังที่ เราจะมอบให้ กำแพงใหญ่จะเปิดออก เมื่อเจ้าวางมือลงไป กูถอยเลย <laughs> เอาเราต้องอ่านใหม่นะ ถ้ากดออก <laughs> ไอสัตว์ <laughs> กูเชื่อเลย โทษ เออ
หนูว่านะมันต้องเป็นสักที่หนึ่งอะที่เป็น
มันเปิดไบโอใหม่
ขอบที่เราขุดเอาไว้
แล้วถ้าเราตีไบโอนั้นทิ้ง มันจะเกิดไบโอใหม่ปะ หรือว่ามันคือไบโอใหม่แบบ
หนูว่าไบโอมใหม่อะที่เป็นเหมือนป่าอยู่อยู่มันอยู่ข้างนอกไม่มันบอกว่าประตูใหญ่จะเปิดออกเมื่อเราเอามื
มันปลดล็อกไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ ก็นั่นคือประตูไงมี่ที่เราไปยืนอยู่
อใหญ่ไปทาบแสดงว่า เราต้องไปแปะ
มันไม่ใช่ขอบแมปไหมอะตรงนั้นคือประตู
ที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันเป็นประตู ไหนอะ
ไอ้ตรงที่เราไปเจอ อุ๊ย มี่
หึ
อะไรอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เจ้าต้องเดินทาง ไกลสู่กำแพงใหญ่แล้ววางมือ เพื่อเปิดมันออก มีสปอยล์ค่ะ
พี่ยังไม่ได้ดูเหรอ
ก็เขาหลุดมาเมื่อกี้เขาเดินออกมาแล้วมันให้เริ่มใหม่ เริ่มอ่านใหม่ เจ้าจะพบเหล่ายักษ์สาอยู่หลังกำแพงใหญ่
เอา
เอ๊ย ยักษ์อยู่หลังกำแพง
เท่ากับบอสใหม่
ซาซาเงโย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไททันใช่ป่ะ เฮ้ยกูจะไปเจอกับ ชาวเอเดียปะเนี่ย เดี๋ยวนี้ชาวเอเดียกำลังเดือดแล้วด้วย เจ้าจะต้องเดินทาง ไกล ไกลสู่กำแพงใหญ่ กำแพงยาวเปล่าถ้ากำแพงยาวๆน่าจะอยู่จีน <laughs> แล้ววางมือลงเพื่อเปิดมันออก
อะไร
เฮ้ยจากคลิปที่แล้วนะฮะวงเล็บยังไม่ได้ลง <laughs> จากคลิปที่ยังไม่ได้ลงแล้วต่อเป็นคลิปนี้นะ ก็คือเราจะทดลองว่า อีแพทใหม่ที่ปรับเนี่ย มันมีโอกาสที่หนอนมันจะหลุดไหมนะฮะ อันนี้คือแพทใหม่นะฮะ ดูเวอร์ชัน 0.34 นะ คือจะดูว่าเวลาเราวางอีกรอบหนึ่งดูว่าสปอนแล้วมัน มีโอกาสที่หนอนมันจะสามารถทะลุกำแพงมาได้หรือเปล่านะฮะ เราพร้อมไหมไอ้น้อง
พร้อมเหนียว
พร้อมเหรอ จริงเปล่า
ไม่พร้อมก็ได้
อะไรวะ <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะไม่ใช่
เออไปมาจังหวะนี้ ก็คือ จริงๆไม่ต้อง
เอ้า
อุ้ยลืมว่ะ
ลืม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 
ลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุกเอาจุกเอา มันจุกเอา เฮ้ยได้อยู่นะ มันไม่เกิดครับ หรือมันเกิดวะ
มันเกิดแต่เราไม่เห็นนะเนี่ยมันเกิดแต่เราไม่เห็น
เออวะ เฮ้ยเห็นนะทางไหนนั้นเห็น เกิดโอ้โดน ตายพอดี
เอ้า
ไม่หลุดวะ เฮ้ยดี
ชิว ชิว
เออชิวๆเลยเป็นอันสรุปว่าไม่หลุดนะครับแล้วก็พยายามอย่าลืมปักท็อตนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ